ไอ้ออยคว่ำ ใช่ ไอ้ออยคว่ำ
จริงเหรอพี่
ไอ้ออยหัวทิ่มไอ้ออยคว่ำ หัวทิ่มอย่างนี้เหลือ ล้อเดียวร้อยสามล้อ มาดูมาดู
ชี้หน่อยชี้หน่อยจุดเกิดเหตุ
หลบหลบตะลิงก่อน
วิน วินชี้กันจุดเกิดเหตุ
ตอนนี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้น เนื่องจากประมาทในฝีมือและดูถูกกันมากเกินไป ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้
อีห่าอีห่า
วิธีการแก้ง่ายๆคือ กลับบ้านไปซะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาถุงให้เอาใส่หน่อย
เกตเอาอายแชโดว์มาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่กันถ่ายรูปหมู่เอาแล้วถ่ายรูปหมู่กันแล้วแล้วแล้วถ่ายรูปหมู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครได้จอดขวางทางไม่ใช่
เฮ้ยรถรถจอดขวางทางรถเร็ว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 
ถ่ายรูปหมู่กันถ่ายรูปหมู่กันเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเฟซบุ๊กจะเอาเฟซบุ๊ก ไอ้เกตไอ้เกตเกต
เอาแล้วถ่ายรูปหมู่มากล้องเลย
เกตเอาไอโฟนมา
อ่าหนึ่งสอง
เฮ้ยเดี๋ยวเราถ่ายรูปโมแล้วขอถ่ายถ่ายรถส่วนตัวรถหน่อยนะ
อายยัง
อะไรวะหมอไปอยู่ไหน ร้อน บอกล้อมันดิบอกล้อมันดิ
ได้ดิ
เฮ้ยปัดท้ายปัดท้ายพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวปัดท้ายแตกพอก่อนพอก่อน
พอพอย้ายย้ายย้ายข้างย้ายข้างเอาย้ายไม่ได้นี่หว่า
แล้วคลายวินไปแล้วก็
เอาไว้ตรงกลางไหม
เอาวินตรงๆเดี๋ยวคลายวินนะแตะไว้ก่อนแล้วค่อยๆเดินหน้าไปสนุกค่อยๆปล่อยไป ผมมาเก็บชนะก่อนชนะมึงหัก
ไปค่อยๆหยอดดิ เบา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 